ลีลาการไหว้ครูของฟ้าลิขิตล่ะครับ อ่อนช้อยสวยงามล่ะครับ ซิกแพคให้เป็นก้อนๆล่ะครับ แดงนี่เคยชนะมาที่หนองพะแนงครับ วันนี้เป็นการล้างตาของน้ำเงินแล้วครับ
เนี่ย ก็จะบอกว่าจะท่านเฝ้าบ่อยคนหู้
ย่ำได้สีว่าวหรือมันแห้งจากว่าว
ย่อมันตีกันมันจะคักลงกันแล้ว
วันนี้เลทเปิดที่ใครต่อรองล่ะครับคู่นี้
กรรมการจากนครราชสีมาครับ โคราชครับอาจารย์บรรยง ภูมิโคกรักจากด่านขุนทดเนี่ยครับ คู่นี้ใส่กางเกงสีคล้ายๆกันนะครับแต่ให้ดูที่นวมเนี่ยครับ ทำนองจะบอกว่าเฮ้ยมึงก็ต่อยเบาแท้ ต่อยแห้งๆมูต่อยแห้งๆ
แดงนี่แถวแถวตำบลทุ่งระวีนนงามนี่เขาเรียกแต่จาพนมแล้วครับ
ก็ต้องยอมรับว่าหูกับคิ้วเนี่ยมันงอกขึ้นมาเร็วนะ เจอกันมาล่าสุดเมื่อวันที่17เองครับ
เอาตัดล่างครับทางด้านฟ้าลิขิตขวางนะ โอ้สับศอกขวา เจ้าแจ้หรือว่าโอรสน้อยนี่ยังนิ่งนะครับ อย่าไปแทงตรงนั้นล่ะครับ ทุกคนมีอันเดียวครับ ไม่สามารถที่จะงอกขึ้นมาใหม่ครับพยายามอย่าไปทำตรงนั้น้
โอ แล้วไอ้ที่เขาตัดทิ้งเนี่ยมันจะงอกไหม
ก็คงจะน่าจะล่ะครับชาติหน้านู่นแหละ
เอาพักครับพักก่อน5 นาที เอาขอโทษขอโพยครับว่ากันต่อครับ
มวยไทยกีฬาลูกผู้ชายนะครับ
Fair play fair play fair play
พยายามครับตรงนั้นครับพยายาม เขตปลอดอาวุธล่ะครับถ้าไปแทงตรงนั้นอาจจะเป็นแม่ไม้ทำลายพันล่ะครับ
เห็นเขาบอกว่าพวกที่ถือตัดเนี่ยเขาไปต่ออยู่เมืองจีนเนี่ยลุง ต่อมาใหม่ให้ดีกว่าเก่าเลย มันแม่นวะ
นี่ด้านหลังของฟ้าลิขิตไอ้ฮักเจ้าเด้อล่ะครับ มนแคนแก่นคูณล่ะครับ
อ้าว
วันนี้มาสู้ซ่าเหลือเกินครับฟ้าลิขิต ดูที่นวมนะครับคู่นี้ มวยใหญ่อย่างกับพริบตานะครับต้องจับตาดูครับ
แหมคำพูดนี้ให้ดูที่นวมนี่นึกถึง หน่วยเมืองอำนาจนะ ซื้อบัตรมาแล้วจะบอกให้สังเกตที่นวมอีกต้องมาสังเกตอีก
แล้วก็จับตาดูก็ต้องจับตาตัวเองนะครับอย่าไปจับตาคนข้างๆครับ
มาแล้ว
ไม่สูงครับเอายังให้โอกาสครับ โอกาสเจ็บตัวต่อแล้วครับ บอกแล้วครับไม่มีภาพ slow motion นะครับเอาแล้ว
เอาแล้ว
จิ้มเลยเจ้าแจ้ ศอกศอก ศอกก็ยังเป๋อยู่ครับทางด้านฟ้าลิขิตเอาบวกแล้ว
ตายก็มาเลยเอา นับแล้ว
โอ้ย เอาลุกลุกคนไหนลุกลุก
ลุก
โอ้ ไม่ไหวแล้ว โอ้ยมันเห็นไก่วังมันไวแล้ว โอ้ย
โอ้ย
สั่นแล้วน้ำตัวหน่อยแล้วมันเป็นไปยังไง
หมอหามันไม่เห็นเคยแล้วเลยครับ
แหม พ่อ หักลงมาอยู่ในไก่มองมันนะ
โอ้ยตาย
โอ้ยเสียเขาจะสิมึงผู้ไหนดีวะกัน
ชูมือน้ำเงินครับน้ำเงินครับ
ต้องบอกว่าคู่นรกแตกจริงๆแหละครับ
ตายเราไปให้เอ็นทองโคศกขึ้นแล้วเนาะบ่าเนี่ย โอ้ยเอ็นทองโคศกขึ้นเลยพี่น้องเลย ปบมือปบมือ
โอ้มึงอย่างนึงคือเขาอยากหมูแห้งว่ากัน ก็ผ่านว่ากัน อ้าว ลูกศิษย์ที่เป่าแน่นอนแห้ง
โอ้